ลิเวอร์พูลอาจเสียโกนาเต้ไปแบบฟรีๆ แมนยูเตรียมโละการ์นาโช อาจจะลุ้นดิวสลับขั้วกับเอ็นคุนคูของเชลซีด้วยซ้ำไปรวมถึงเอ็มบัปเป้ครับอาจจะได้ลงเล่นในเกมค่ำคืนนี้ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด ติดตามได้ใน Deal Daily รายการที่พาคุณไปเจาะลึกทุกดีลที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอล ลุยกันเลยครับ ทุกดีลทุกข่าวทุกทีม เรารวบรวมมาให้คุณในคลิปเดียว Deal Daily กับเกมเอง Welcome to Deal Daily นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ให้กว้างขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของลิเวอร์พูลอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เนี่ยก็เลยเปิดรายการใหม่แกะกล่องครับ จะมาทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสนะครับ เอามาฝากทุกๆคน 2 วันต่อสัปดาห์ก็คือเรื่องราวของทีมอื่นๆ เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องของดีลซะเป็นส่วนใหญ่ครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็เลยมีชื่อรายการว่า Deal Daily รายการที่พาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกทุกดีลครับจะได้ทราบกันว่าแต่ละทีมเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีการเสริมทัพอะไรยังไงบ้าง เข้าใจว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะเยอะที่สุดในเพจเกมเองนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่การได้เรียนรู้เรื่องของทีมอื่นๆไปด้วยเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจที่เดียวกันรวมถึงแฟนทีมอื่นๆนะครับผมเองเนี่ยตอนอยู่กับขอบสนามก็เล่าเรื่องฟุตบอลในทุกๆทีมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าในช่องเกมเองด้วยนะครับฝากทุกคนนะครับที่เป็นแฟนทีมอื่นๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับอัปเดตกันทุกวันอังคารและวันพฤหัสกับ Deal Daily นะครับแต่ว่าถ้ามันมีดีลใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะสลับมาบ้างนะครับเจาะตลาดสาขาหงจะมีจันทร์พุธศุกร์ Deal Daily จะมีอังคารพฤหัสนะครับอ้าวรู้กันไปคร่าวๆแล้วนะครับขออนุญาตเปิดที่ดีลแรกของลิเวอร์พูลนะครับโกนาเต้อาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลครับโกนาเต้ตอนนี้ครับใช้คำว่ากำลังเตะถ่วงสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอยู่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสร้างความกังวลให้กับสโมสรว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเสียโกนาเต้ไปแบบฟรีๆหรือเปล่า คือว่ากันว่าอาจจะตามรอยเทรนต์ไปนะครับ เพราะว่าก็เห็นโมเดลของเทรนต์แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้มาดริดเองเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับโกนาเต้เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็สื่อในอังกฤษที่ออกมาเล่นเรื่องนี้ก็คือ The Guardian นะครับเข้ามารายงานว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโกนาเต้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับแรกจากที่ลิเวอร์พูลมอบให้ไปแล้วท่ามกลางข่าวลือว่าเรอัลมาดริดนั้นอยากได้โกนาเต้ไปเสริมแกร่งในตลาดซัมเมอร์หน้า การเจรจาสัญญาโกนาเต้เนี่ยถูกเลื่อนออกไปครับ เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสำคัญกับการต่อสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์และก็เฟอร์จิลฟานไดค์ซะก่อน ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาใหม่กันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนาะ ก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจะหันมาโฟกัสที่โกนาเต้เป็นลำดับถัดมา เชื่อกันว่าโกนาเต้เนี่ยแอบผิดหวังครับกับโครงสร้างข้อเสนอของสโมสรที่ให้ค่าเหนื่อยแบบมีเงื่อนไขจากผลงานเป็นหลัก ขณะที่พวกตัวเอเจนต์เองเนี่ยยังมองว่าโกนาเต้เนี่ยน่าจะมีโครงสร้างค่าเหนื่อยพื้นฐานที่สูงกว่านี้ไม่ต้องมาแบบบวกโบนัสบวก add-on อะไรแบบนั้น ซึ่งหากว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถตกลงสัญญากับโกนาเต้ได้ก่อนจบซัมเมอร์ครับลิเวอร์พูลก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากหลังจากที่เราเคยเสียเทรนต์ไปแม้ว่าจะได้เงินมา 10 ล้านปอนด์แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างห่างกับค่าตัวจริงของเทรนต์อยู่ คือถ้าเทรนต์ต่อสัญญาเนี่ยเราสามารถขายเทรนต์ได้แบบ 80-100 ล้านปอนด์ได้แน่ๆโกนาเต้เองก็เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าไม่สามารถต่อสัญญาได้และจบแบบเดียวกับเทรนต์เนี่ยเผลอๆอาจจะเสียฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ครับอาจจะกลับมาเจรจาโกนาเต้อีกครั้งแหละแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะรอไปท้ายตลาดซัมเมอร์เลยนะครับแต่ก็ยืนยันนะฮะว่าจะไม่มีการจ่ายเงินค่าจ้างเกินความเหมาะสมแต่อย่างใดหลังจากปีดีลของฟลอเรนเวสและเจอร์มี่ฟิมปงไปได้ก็ใช้เงินไป 145.5 ล้านปอนด์ยังไม่รวมเคอร์เคสอีก 40 ล้านก็จะเป็น 180.5 ล้านปอนด์แต่เครื่องหมายคำถามยังคงมีอยู่จากการขายไปของเจเรลคอนซาที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยังเป็นเครื่องหมายคำถามครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่ม2คนหรือว่าซื้อเพิ่มแค่คนเดียวขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโกนาเต้ในช่วงของการต่อสัญญาในซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแนทฟิลิปตอนนี้ก็ย้ายแล้วนะครับไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนด้วยค่าตัว3ล้านปอนด์ไม่มียืมแล้วนะครับคือย้ายแบบย้ายขาดถาวรเลยก็ขอบคุณแนทมากที่ทุ่มเทมาตลอดนะครับแล้วก็เราก็ยังจำได้ในห้วงเวลาที่เราไม่มีกองหลังเลยครับแนทกับริสวิลเลียมเป็น2คนที่พาเราได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สู้สุดใจขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับสำหรับแนทฟิลิปโกนาเต้ก็ตามกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงก็หวังว่าจะไม่เป็นโมเดลเดียวกับเทรนต์ละกันนะครับเอาละนะจบจากเรื่องของลิเวอร์พูลไปนะครับขออนุญาตไปต่อกันที่เรื่องราวของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนรักตลอดกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับรอรี่วิเวลครับสื่อ tier หนึ่งของ The Atlantic รายงานว่าตอนนี้จอห์นนี่อีแวนกำลังอยู่ในการเจรจาสัญญาครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไม่ใช่สัญญานักเตะนะครับเป็นสัญญาเพื่อรับตำแหน่งงานในทีมสตาฟซึ่งจะใช้ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยพัฒนานักเตะเยาวชนครับแน่นอนแมนยูอยากเก็บอีแวนไว้หลังจากที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ว่าข้อตกลงเบื้องต้นที่ต้องให้อีแวนรับผิดชอบเนี่ยก็คืออยากให้อีแวนเนี่ยดูแลนักเตะดาวรุ่งที่ถูกปล่อยยืมไปทั้งหมดถามว่าอีแวนเนี่ยสำคัญกับยูไนเต็ดยังไงก็ต้องบอกว่าตอนนี้อีแวนอายุ37เนาะแล้วก็กลับมาร่วมงานกับยูไนเต็ดในปี 2023เนาะก่อนหน้านี้ก็ย้ายออกไป8 ปีเห็นจะได้นะครับคือประสบการณ์ของอีแวนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำคัญเลยเขาเป็นทรัพยากรสำคัญที่ยูไนเต็ดต้องการรักษาไว้นะครับอีแวนมีประสบการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก3สมัยลีกคัพ2สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็สโมสรโลกอย่างละ1สมัยซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับและตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็รู้โครงสร้างของยูไนเต็ดเป็นอย่างดีครับเขาเริ่มต้นจากการไปอยู่ในศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรที่เมืองเบลฟาสต์ตั้งแต่อายุ9ขวบแล้วแล้วก็ได้ประเดิมสนามชุดใหญ่ในเดือนกันยายนปี 2007 ตอนนั้นเนี่ยเป็นเซอร์อเล็กคุมทีมนะครับก่อนที่จะย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปในปี 2015 ไปอยู่กับเวสต์บรอมเลสเตอร์แล้วก็กลับมาแมนยูอีกครั้งในยุคของเทนฮากแมนยูก็เลยมองว่าอีแวนเนี่ยมีคุณค่าอย่างมากในแง่ของบุคลิกภาพและความเป็นมืออาชีพรวมถึงประสบการณ์ในการคว้าแชมป์ครับเลสแพรรี่ครับซึ่งเคยรับหน้าที่ดูแลนักเตะที่ถูกปล่อยยืมเนี่ยมาลาออกจากสโมสรเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วก็เลยทำให้สโมสรเนี่ยอยากจะได้อีแวนเข้ามารับหน้าเสือต่อก็ต้องดูกันต่อครับว่าจะพัฒนานักเตะเยาวชนไปได้ดีแค่ไหนอ้าวนั่นคือเรื่องราวของอีแวนต่อกันที่อีกหนึ่งดีลครับคือดีลของเอมเบโมไซมอนสโตนครับนักข่าว tier หนึ่งของ BBC เนี่ยรายงานว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอที่ปรับปรุงใหม่มูลค่ามากกว่า60ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไบรอันเอมเบโม เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ตอบรับนะ แค่บอกว่ายื่นไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยยื่นไปแล้ว 45 ล้านครับ แล้วก็บวก add-on 10 ล้าน แต่ก็ถูกเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธไปนะครับ ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องปรับข้อเสนอเข้าไปยื่นอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดเลย คือต้องการจะปิดดีลเอมโบโมให้ได้ก่อนวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ คืออยากจะเอาเอมโบโมเนี่ยไปเก็บตัว pre-season ด้วยกันให้ได้ รายงานเพิ่มเติมบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจริงๆแล้วต้องการค่าตัวเอมโบโมเนี่ยไม่ต่ำกว่าที่วูฟได้รับจากการขายมาดิอุสคุนยาคือ 62.5 ล้าน คือเห็นวูฟได้ก็ต้องได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆก็มันก็ควรจะอยู่ในระดับใกล้ๆเคียงกัน เพราะว่าเอมโบโมก็เป็นนักเตะคนสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่ามันก็ make sense ถ้าจะไปถึง 60 ล้านปอนด์สำหรับเอมโบโมนะครับ จริงๆสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยก็พูดถึงดีลนี้ด้วยนะครับ ตอนนั้นผมไปกินข้าวกับเจอราร์ดแล้วก็ได้พูดคุยกัน เขาก็บอกว่ามาดิอุสคุนยาดี แต่ว่าเอมโบโมเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเลย และคิดว่าน่าจะเหมาะกับยูไนเต็ดด้วยยูไนเต็ดควรจะต้องไปเอาเอมโบโมให้ได้ นี่คือสิ่งที่เจอราร์ดบอก เดี๋ยวผมคงทำเรื่องสรุปตอนที่กินข้าวกับเจอราร์ดให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเราคุยกันหลายเรื่องมากครับ ตลกมากหลายต่อหลายเรื่องนะครับอ่ะนั่นคือเอมโบโมไปอีกที่อีกดีลหนึ่งครับ มีข่าวแว่วๆว่าจะสลับตัวการาโชกับเอ็นคุนคูครับแมตต์ลอครับนักข่าว tier หนึ่งของ The Telegraph บอกว่าเชลซีและยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการส่งตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและอเลฮานโดรการาโชแบบสลับขั้วกันในช่วงซัมเมอร์นี้ เอ็นคุนคูและการาโชเนี่ยต้องการจะย้ายออกจากสโมสรของตัวเองทั้งคู่นะครับและแม้จะไม่มีการคาดการณ์ว่าจะมีดีลสลับขั้วโดยตรง แต่ว่าแนวคิดนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับซึ่งหากว่ามีการย้ายทีมแบบแยกดีลโดยเอ็นคุนคูย้ายไปยูไนเต็ดและการาโชย้ายมาเชลซีเนี่ยก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาของทั้งสองสโมสรได้นะครับอย่างไรก็ดีครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเจรจาโดยตรงระหว่าง 2 ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้การาโชเนี่ยถูกแจ้งว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาโมริมแล้วนะซึ่งตัวเขาเองก็แสดงความต้องการอย่างมากครับที่จะย้ายทีมด้วยการโพสต์ภาพตัวเองใส่เสื้อแอสตันวิลล่าที่มีชื่อมาคาแรดฟอร์ดอยู่ด้านหลังเชลซีเองเนี่ยก็ต้องการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายครับโดยที่มีการาโชอยู่ใน list เป้าหมายร่วมกับเจมี่กิตเทนจากดอร์ทมุนด์แล้วก็มาลิกโฟฟาน่าจากลียงส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเองเนี่ยนะครับคุณคริสโตเฟอร์วิเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะของยูไนเต็ดคนปัจจุบันเนี่ยก็รู้จักและก็สนิทสนมกับเอ็นคุนคูเป็นอย่างดี เพราะว่าเคยรับตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคของทั้งเชลซีและก็อาร์เบไลป์ซิกและเลยทำให้ข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมันถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเอ็นคุนคูก็ได้ แต่ประเด็นคือเอ็นคุนคูเนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บต่อเนื่องนะครับเลยไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพกับเชลซีได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ในยุคของเอนโซมาเรสกาลงสนามไปเพียงแค่ 27 นัดครับยิงได้ 3 ประตูกับ2 แอสซิสต์เท่านั้น ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ดีเลยเมื่อเทียบกับตัวเลขเดิมที่เขาเคยทำได้ตอนอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกนะครับเอ้านั่นคือเรื่องราวของยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของการ ใส่เสื้อของอเลฮานโดร การ์นาโชเนี่ยผมว่าทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าควรหรือไม่ควรยังไงนะครับ อาจจะพูดถึงนิดนึงละกันคือทรอยดีนี่นะครับเขาออกมาบอกว่าถ้าผมอยู่แมนยูแล้วผมเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์สผมจะรอให้ไอ้การ์นาโชเนี่ยกลับมา เมื่อไหร่มันกลับมาปุ๊บเนี่ยผมจะงัดแม่งเลย ผมจะจัดหนักแม่งเลย ผมพูดจริงนะเว้ย ผมไม่ได้พยายามสร้างกระแสด้วย นี่คือแมนยูไนเต็ดนะเว้ย มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะไอ้โง่เอ้ยคืออันนี้คือด่าการ์นาโชนะครับว่ามึงไปโพสต์ภาพแบบนี้ได้ยังไง มึงเป็นยูไนเต็ดแล้วมึงไปใส่เสื้อแอสตันวิลล่าสกรีนแรดฟอร์ดได้ยังไงนะดีนี่บอกต่อบอกว่า ผมว่า เด็กคนนี้แม่งไม่ต้องการจะกลับมาเล่นให้กับทีมนี้แล้วแน่ๆแม่งคงมีแผนย้ายทีมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เลยเล่นเกมจิตวิทยาแบบนี้แบบเด็กรุ่นใหม่แม่งชอบทำกันผมก็พยายามนะที่จะพูดให้ไม่ฟังดูเหมือนเป็นตะแก่ขี้บ่นนะแต่ว่าเด็กพวกนี้แม่งควรโดนตีสักดอกหนึ่งว่ะแม่งน่าเบื่อชิบหายแม่งไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยคำว่าเคารพกันในสมัยนี้แม่งมีไว้แค่พูดกันเฉยๆเหรอวะแม่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออกหรือพิสูจน์อะไรอีกแล้วใช่ไหมมันถึงเป็นแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหดีนี่ถือว่าจัดหนักมากๆนะครับก็ผมเชื่อว่าแฟนๆยูไนเต็ดเองหลายคนก็คิดแบบเดียวกันเพื่อนๆคิดไงกับสิ่งที่การ์นาโชทำครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆทีมอื่นนะทั้งยูไนเต็ดทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็หลายๆทีมด้วยนะครับทิ้งท้ายนะครับอีกสักประมาณ2ข่าวแล้วกันนะครับข่าวที่เข้ากับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหน่อยนะครับเอ็มบัปเป้ตอนนี้กลับมาลงซ้อมได้แล้วแล้วก็พร้อมจะลงสนามพบกับเรดบูลซาบวกก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลเรอัลมาดริดนะครับเพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยตอนนี้กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วซึ่งประธานเป้เองก็มีแนวโน้มจะกลับมาลงสนามในเกมช่วงเช้าวันศุกร์ในการพบกับเรดบูลซาบวกเลยนะครับหลังจากพลาดลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดใน2นัดแรกกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอลองโซเองให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ตั้งตารอมากที่จะได้เห็นเอ็มบัปเป้กลับมาแต่ก็ต้องรอดูแบบวันต่อวันคือเอ็มบัปเป้หายไปไหนเล่าให้ฟังก่อนเอ็มบัปเป้เนี่ยมีอาการกระเพาะแล้วก็ลำไส้อักเสบเฉียบพลันครับแล้วก็เพิ่งได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองก็เลยทำให้ไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้กองหน้าอย่างกอนซาโลกาเซียลงสนามแทนนะครับซึ่งก็ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะทำได้1ประตูในเกมที่พบกับอัลฮิลาลก็รอดูครับสำหรับแฟนๆเรอัลมาดริดนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเอ็มบัปเป้ในนัดแรกภายใต้การคุมทีมของชาบีอลองโซนะครับทุกคนคงอยากจะเห็นใช่ไหมพาเพื่อนๆไปอีกหนึ่งทีมนะครับจากลอนดอนแล้วกันนะครับสเปอร์นั่นเองครับเขาว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสเปอร์เตรียมฉีกสัญญาคว้าเอเซ่ครับทางด้านของสเปอร์ครับเตรียมจะทุ่มงบประมาณกว่า68ล้านปอนด์เลยโอ้โหใช้ได้เลยนะเพื่อจะฉีกสัญญาคว้าตัวเอเบรซี่เอเซ่แนวรุกวัย26 ปีจากคริสตัลพาเลสในช่วงซัมเมอร์นี้เลยรายงานนี้ฟังหูไว้หูนะครับมาจากเดอะมิลเลอร์ครับบอกว่าโทมัสแฟรงก์กุนซือใหม่ป้ายแดงของสเปอร์เนี่ยต้องการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกเพื่อเสริมทีมลุยสู้ศึกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าก่อนหน้านี้ทีมให้ความสนใจไบรอันเอเบโมซึ่งเคยร่วมงานกับเจ้าตัวก็คือโทมัสแฟรงก์ที่เบรนท์ฟอร์ดเนาะแต่ว่าตัวนักเตะเนี่ยอยากไปเล่นกับแมนยูไนเต็ดมากกว่าสเปอร์ก็เลยสอบถามความเป็นไปได้ของอองตวนเซเมนโยด้วยแต่ก็เจอปัญหาว่าค่าตัวของเซเมนโยที่บอร์นมัธตั้งไว้เนี่ยมันสูงถึง70ล้านปอนด์สเปอร์ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นขอเบนมาหาเอเบเชเอเซ่ไหมเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยิงได้ถึง14ประตูและทำไปอีก11แอสซิสต์จากการลงสนาม43เกมรวมทุกรายการนี่ถือเป็นกำลังสำคัญนะครับแล้วก็ถือเป็นคนที่ทำให้พาเลสได้แชมป์ FA คัพด้วยเป็นคนยิงประตูชัยในนัดชิง FA คัพถ้าทุกคนจำกันได้ซึ่งถ้าหากว่าสเปอร์เนี่ยนะครับจะเอาจริงเอาจังในดีลนี้เนี่ยก็ว่ากันว่านะครับเดอะมิลเลอร์บอกว่าถ้าปิดดีลของเอเซ่ได้สำเร็จเนี่ยแกนหลักในการเล่นเกมรุกอ่ะจะไม่ใช่ซอนฮึงมินละแล้วซอนฮึงมินเองเนี่ยอาจจะ ต้องย้ายทีมเนื่องจากว่าตอนนี้ได้รับความสนใจจากหลายทีมในซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะทุ่มงบประมาณดึงตัวไปร่วมทีมครับนี่คือข่าวทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆคิดยังไงครับเอาเอเซ่มาแต่ว่าซอนต้องไปโอ้โห เจ็บปวดหัวใจอยู่เหมือนกันนะ เลือกไม่ถูกอยู่เหมือนกันนะ นะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ และนี่คือ Deal Daily ครับ เทปแรก คอมเมนต์ได้เลย ชอบไม่ชอบยังไง เนื้อหาข่าวน้อยไป เนื้อหาข่าวเยอะไป อยากให้เพิ่มลิกนั้นลิกนี้ คอมเมนต์ได้ครับ ผมรอตามอ่าน ผมอยากอ่านจริงๆ ผมอยากได้ feedback ที่ไม่ใช่ว่าไอ้อ้วน ไอ้เบาหวาน ไอ้ลื่น ไอ้พวกนั้นมันไม่ช่วยให้ผมพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเลย แต่ว่าถ้าเป็นการติเพื่อก่อแบบ detail เรื่องคอนเทนต์หรือว่าแนะนำผมว่าผมอยากได้แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองด้วย และนี่คือ Deal Daily พบกันใหม่วันพฤหัสวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกดีลทุกข่าว ทุกทีม เรารวบรวมมาให้คุณในคลิปเดียว Deal Daily กับเกมเอง